ครั้งที่ 44 วันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2521 ตอนท่องแดนลากไส้นรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่าผู้กันทรงฝึกฝนเป็นยาวิเศษวิธีเสกให้คืนชีพดังปรารถนาสารสวรรค์นับหมื่นเล่มให้ปัญญาพระเมตตาเหลือคณามิอาจลืมพระจี้กงกล่าวมนุษย์ไปท่องในแดนนรกไม่ใช่เป็นเทพนิยายหรือคำโกหกมีผู้ที่ฟื้นคืนชีพมาจากความตายแล้วนับแต่โบราณกาลมาก็ไม่น้อยล้วนสามารถให้อธิบายถึงเหตุการณ์ในยมโลกอย่างเป็นชิ้นเป็นอันทั้งสิ้นทั้งนี้ก็เป็นการยืนยันได้ว่าตามตำราหนังสือที่เขียนเล่าไว้มิใช่เรื่องเหลวไหลหากแต่ว่าผู้คนมิได้ไปเห็นมากับตาตนเองแล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือนักพูดไปแล้วคือเป็นดวงปัญญาและก็เป็นความหลงไหล คำคำนี้พูดได้อย่างไรนะอวัยวะภายในร่างกายของคนเรานั้นก็เป็นสิ่งที่มองดูไม่เห็นเช่นเดียวกันใช่ไหมเมื่อไม่เห็นแล้วจะพูดว่าไม่มีได้ไหมเมื่อมันมีมันก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเวลาที่มันจะให้ปรากฏหรือรู้สึกขึ้นมาทั้งทีมันก็จะเป็นความทุกข์ขึ้นมาเสียแล้วโดยมิใช่เจ็บตรงนี้ก็ต้องไปปวดตรงนั้นต้องไปทำการฉายแสงเอ็กซเรย์ต้องทำการผ่าตัดอวัยวะเครื่องในที่มนุษย์มองดูไม่เห็นเหล่านี้มันมิได้มีอยู่หรือไฉนนรกนั้นปกติจะไม่สามารถมองเห็นแต่มันก็ยังมีอยู่ดีเช่นเดียวกันนั่นแหละนอกเสียจากคนส่วนน้อยที่สามารถมองเห็นในตอนที่ตนยังเป็นมนุษย์อยู่นอกจากนี้แล้วเมื่อไปนรกเมื่อไรก็เห็นเมื่อนั้นคือความตายกล้ำกลายเข้ามาเสียแล้วดังนั้นอาตมาจึงขอเตือนชาวโลกให้รู้สำนึกตัวถือเป็นที่มั่นคงว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นยังมีค่าแห่งการสถิตอยู่เช่นความนึกคิดการหายใจอารมณ์ล้วนเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเพียงแต่จะสัมผัสมันด้วยความรู้สึกเท่านั้นและก็สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้คือธาตุพลังที่ประทังค้ำชูชีวิตท่านเป็นธาตุพลังที่บังคับบัญชาจิตใจร่างกายของท่านแล หยางเซิงกล่าว พูดอย่างสมเหตุสมผลมาก สิ่งที่มองไม่เห็นในโลกนี้ ยังมีอีกมากนัก อุปมาคนตาบอด มองไม่เห็นตัวของตัวเอง ก็เลยปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก แต่เขาก็อาศัยไม้เท้าเพียงอันเดียวเท่านั้น สามารถเดินทางไปไกลถึงพันลี้ นั่นก็เป็นการบอกกับพวกเราว่า ตาทางกาย แม้จะมีสิ่งขัดขวางมากหลาย แต่ตาทางใจจะทะลุปรุโปร่งไม่มีอะไรจะปิดกั้นได้ หากแต่พวกเราปิดตาทางใจของตนเองลง เลยถูกความหลงไหลแห่งความใคร่ชักนำเข้าไปในทางสามแพร่ง หกช่องทางเกิด พระจี้กงกล่าว พูดได้ดีมาก ชาวโลกทั้งที่รู้ว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันผิดต่อกฎหมาย หลุมพรางที่ดักล่ออยู่ตรงหน้า แต่ก็ยังไม่ยอมคำนึงถึงทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ไม่เอาอย่างคนที่ถือไม้เท้าคนนั้น ใช้ไม้เท้าทาบทามไปเบื้องหน้า ก็ด้วยแบบนี้แหละ จึงต้องตกลงไปในเหวลึกแห่งนรก กว่าจะกลับตัวออกมาได้ ไม่รู้ว่าจะต้องผ่านเคราะห์ไปถึงกี่ขั้นกี่ชั้น เวลาดึกแล้ว หยางเซิง เจ้าจงขึ้นบนดอกบัว เตรียมเที่ยวนรก หยางเซิงกล่าว กระผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ พระจี้กงกล่าว เห็นฝุ่นละอองจับเต็มอกเสื้อประกอบพิธีกรรม เจ้าก็ไม่จัดการชะล้างให้สะอาด อย่างนี้เมื่อไปถึงยมโลกจะเสียมารยาทมาก หยางเซิงกล่าว เสื้อประกอบพิธีกรรม โดนทรายในถาดทราย ปลิวจับไม่ทันสังเกต ขอท่านอาจารย์อภัยด้วย พระจี้กงกล่าว ชาวโลกที่เข้าไปยังยมโลก ไม่เพียงแต่ต้องถือศีลกินเจ เสื้อผ้ารองเท้า ยิ่งควรสะอาดสะอ้าน ทีหลังควรระมัดระวังเป็นพิเศษ รีบขึ้นดอกบัว หยางเซิงกล่าว กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้ พระจี้กงกล่าว ถึงแล้วเจ้าหยางเซิงรีบลงจากดอกบัวไปแสดงความคารวะต่อพัสดีเสียหยางเซิงกล่าว ขอรับคำบัญชา ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีและนายทหาร พัสดีกล่าว มิต้องยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซิงที่มาอย่างที่นี่ คุกนี้ได้รับสารมานานแล้วว่าท่านหยางเซิงแห่งสำนักเซี่ยเฮียงตึ้งจะมาเยือนแต่งหนังสือเตือนชาวโลก บุญกุศลนั้นใหญ่หลวงนักคุกนี้คือแดนล่าใจนรกน้อย เชิญท่านทั้งสองเข้าไปเยี่ยมชมภายในเถิด หยางเซิงกล่าวขอขอบคุณท่านพัสดีให้การต้อนรับอย่างดียิ่งที่แท้ที่นี่คือแดนลากวงเล็บชัก วงเล็บปิดไส้นรกน้อยพวกยมทูตต่างเดินกันขวักไขว่ ควบคุมตัววิญญาณโทษเข้าๆออกๆและได้ยินเสียงแผดร้องร่ำไห้ พระจี้กงกล่าวเรารีบตามหลังพวกเขาเข้าไปข้างใน หยางเซิงกล่าวพอจะเห็นการทำโทษภายในคุกมีเหตุการณ์เช่นไรอยู่แล้วพวกวิญญาณโทษเปลือยกายเป็นแถวถูกมัดติดกับไม้หลักยมทูตใช้มีดปักลงบนหน้าท้องของวิญญาณโทษแล้วก็กรีดลงไปถึงหน้าท้องแล้วก็แบะออกลำไส้ทะลักออกมาทันทีสีแดงสดคละคลุ้งกับกลิ่นคาวเต็มพื้นดินลำไส้ที่ไหลลงบนพื้นนั้นสุนัขดำที่รออยู่ข้างๆจำนวนมากต่างแยกกันกัดกินลำไส้นั้นแม้จะทะลักออกมาแต่ก็ยังติดอยู่กับหัวใจซึ่งยังไม่หลุดออกจากร่างไปโดนพวกสุนัขแย่งกันกัดกินยื้อยุดกันไม่หยุดยั้งวิญญาณโทษก็แผดร้องอย่างเจ็บปวดเลยสลบเหมือดลงเป็นเรื่องที่ไม่กล้าทนดูต่อไปอีกแล้วขอถามท่านพัสดีว่าพวกนั้นมีความผิดอะไรบ้างจึงถูกตัดสินให้ตกมาคุกนี้พัสดีกล่าววิญญาณโทษเหล่านี้ล้วนเป็นข้าราชการที่คอรับชั่นช่อราชบังหลวงในแดนมนุษย์หรือผู้ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเมื่อตายลงแล้วจึงต้องมารับโทษในคุกนี้ถ้าจะรู้ถึงรายละเอียดข้าพเจ้าจะพาตัวออกมาสัก 2-3 ตนให้สอบถามหยางเซิงกล่าวได้อย่างนั้นก็ดีมากครับมีพยานหลักฐานชาวโลกจึงจะเชื่อถือพัสดีกล่าวข้าพเจ้าพาตัววิญญาณโทษออกมาแล้วเชิญท่านหยางเซิงสอบถามได้หยางเซิงกล่าวขอถามสุภาพบุรุษผู้นี้ว่าเหตุไฉนจึงตกมาอยู่ในคุกแห่งนี้วิญญาณโทษกล่าวตอนผมมีชีวิตอยู่นั้นรับราชการโดยอาศัยอำนาจหน้าที่รับสินบนอันมิชอบเสมอๆหรือสมคบกันรับซื้อขายที่ดินโดยปลุกปั่นให้ราคาสูงขึ้นเพื่อหวังผลประโยชน์อันมหาศาลไม่ว่าสิ่งใดแห่งใดที่จะให้ผลประโยชน์แล้วผมต้องหาวิธีทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์นั้นมาเข้ากระเป๋าตนทั้งนั้นเมื่อตายลงเคราะห์ร้ายโดนส่งตัวไปขึ้นหอกระจกวงเล็บกรรมวงเล็บปิดวิเศษชายร่างปรากฏตัวสภาพการที่ตนกระทำโดยมิชอบและการละโมบในทรัพย์สินเงินทองนั้นๆล้วนปรากฏชัดแจ้งออกมา อย่างละเอียดถี่ถ้วนทำให้ผมตกใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อผ่านการพิจารณาจากทุกขุมแล้วในที่สุดจึงส่งมอบมายังขุมที่7ท่านไทสัวอ้วงตัดสินให้ผมตกเข้ามายังแดนลากไส้นรกน้อยทุกวี่วันท้องไส้จะไหลออกสุนัขก็แย่งกันกัดกินทุกทรมานนั้นไม่สามารถที่จะบรรยายได้ พัสดีกล่าวตัวแกเป็นข้าราชการไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของประชาชนและหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของประชาชนขอให้ได้มาอย่างเดียวก็จะกลืนกินจนหมดสิ้นท้องไส้มันสกปรกเสียจริงๆขอเตือนข้าราชการในแดนมนุษย์ควรถือคติเพื่อช่วยเหลือฝูงชนเป็นภาระหน้าที่ให้ความสะดวกแก่ประชาชนทุกแห่งหนทุกกรณีซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติก็จะมีบุญกุศลมหาศาลถ้ามุ่งแต่ผลประโยชน์เป็นที่ตั้งเมื่อตายลงแล้วแดนนรกไม่สามารถจะอภัยโทษนั้นให้ได้ หยางเซิงกล่าวขอถามแม่เท่านี้ท่านแก่จนขนาดนี้แล้วยังโดนทำโทษแบบนี้อีกอันความจริงนั้นตอนเป็นมนุษย์อยู่ได้ทำอะไรผิดบ้างวิญญาณโทษกล่าวเมื่อหวนนึกถึงปางก่อนจะสำนึกผิดมันก็สายเสียแล้วตอนที่ฉันมีอายุ 48 ปีนั้นเนื่องจากการค้าที่ทำอยู่ล้มละลายลงก็เลยเรียกเล่นแชร์เพื่อแก้ขัดขณะนั้นสติปัญญาสูญสิ้นไปหมดจึงตัดสินใจล้มวงแชร์โกงเงินมาเสร็จแล้วคนย้ายบ้านไปอยู่เสียที่อื่นตอนอายุได้ 54 ปีเกิดป่วยไข้ตายถูกส่งตัวมายังขุมที่7ท่านยมบาลตัดสินให้ตกเข้ามารับโทษที่นี่ พัสดีกล่าวล้มแชร์โกงเงินผู้อื่นกลืนเข้าไปได้แต่รากออกไม่ได้เวลานี้จึงตอกเอาท้องไส้ทะลักออกกลืนของเขาเข้าไปเท่าไรก็คืนของเขาออกมาเท่านั้นกฎยมโลกเที่ยงธรรมแกทำเองสนองรับเอาวันหลังรับโทษหมดแล้วต้องไปเกิดชดใช้หนี้เขาอีกยางเซิงกล่าวขอถามท่านสุภาพบุรุษผู้เฒ่านี้ว่าท่านมารับความทรมานในคุกนี้นานเท่าไรแล้ววิญญาณโทษกล่าวได้3 ปีแล้วครับตอนอยู่แดนมนุษย์เป็นเกษตรกรปลูกผักขายเป็นอาชีพมิทราบว่าเนื่องจากเหตุใดหลังจากเลยวัยกลางคนไปแล้วผักที่ปลูกไว้มักจะมีพวกแมลงกินจึงต้องให้ยาฆ่าแมลงพ่นฉีดเพื่อกำจัดมันบางครั้งเห็นผักมีราคางามวงเล็บราคาสูงวงเล็บปิดก็เลยเอาผักที่พ่นยาไปแล้วเพียง 1-2 วันเท่านั้นออกขาย ก็แค่นี้เท่านั้นแหละ เมื่อตายลง ท่านยมบาลตัดสินให้ตกเข้ามาแดนลากไส้นรกน้อย ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ทำเอาย่ำแย่ไปเลย พัสดีกล่าว แกเอาแต่จะได้เงิน เอาผักที่ยังมีพิษหลงเหลืออยู่นั้นออกขายให้โทษแก่ผู้คนไม่น้อยเลย ผู้ที่กินผักของแกแล้ว โดนพิษยาเล่นงานก็เป็นจำนวนไม่น้อย หรือสารพิษสะสมจากน้อยเป็นมาก เลยเกิดเป็นโรคตับโรคมะเร็ง ใจคอแกมันโหดร้ายมาก จึงต้องรับโทษแบบนี้ หยางเซิงกล่าว ขอถามคุณยายผู้นี้ ท่านทำไมจึงต้องมาอยู่ยังที่นี้วิญญาณโทษกล่าว โอ้ย โอ้ย ท่านเจ้าขา ที่นี่มันน่าสังเวชอนาถใจเสียจริงๆ ขอท่านอาจารย์ช่วยด้วย พระจี้กงกล่าว อาตมาก็สงสารเธอจับใจจริงๆ แล้วทำไมตอนนั้นเธอไม่สงสารผู้อื่นบ้างเล่า รีบเล่าประวัติชั่วร้ายของเธอเถอะนาวิญญาณโทษกล่าว เอาละค่ะ ฉันรับเลี้ยงเด็กหญิงคนหนึ่ง ไม่เคยปราณีรักใคร่มัน ตั้งแต่เด็กเล็กมา เอะอะก็ลงมือลงไม้เฆี่ยนตี ไม่ดูแลรักใคร่ ดังลูกของตนเอง เมื่อมันโตขึ้นมีหน้าตาสวยงามน่ารัก จึงบังคับให้เข้าซ่องไปหาเงิน พอตายลง ท่านยมบาลจึงไม่ลดละที่จะเล่นงานฉัน พัสดีกล่าวใจคอเหี้ยมโหดอำมหิต เห็นลูกเลี้ยงเป็นสินค้าหาเงิน ทำลายทำนองคลองธรรมแห่งครัวเรือน สูญสิ้นซึ่งวิญญาณแห่งความชอบธรรม ใจไม้ไส้ระกรรม สมควรแก่โทษแล้ว พระจี้กงกล่าว ได้เวลาแล้ว เจ้าหยางเซิง เตรียมตัวกลับสำนัก หยางเซิงกล่าว กระผมยังมีปัญหาหนึ่งจะเรียนถามท่านอาจารย์ คือว่าพวกวิญญาณโทษเหล่านี้ ในขณะที่ถูกลงโทษนั้น เมื่อรับการลงโทษครั้งหนึ่ง ก็จะสลบตาย โดยไม่ได้สติไปแล้ว ไหนเลยจะฟื้นขึ้นมารับโทษทันใหม่ได้อีกเล่า พระจี้กงกล่าว เจ้าเคยฝันว่าโดนเขายิงตายบ้างไหม แม้ตัวจะบาดเจ็บ รู้สึกเจ็บปวดทรมานมาก แต่เมื่อตื่นขึ้น เพียงพบแต่ว่าเหงื่อเย็นๆ โทรมไปทั้งตัว มันไม่ได้ตายเลยนี่ คืนต่อมาก็ฝันเรื่องอื่นอีก เมื่อตื่นขึ้น ก็พบว่าปกติเหมือนเดิมอีก และก็ไม่มีบาดแผล ดังนั้นเมื่อคนตายลงแล้ว ดวงวิญญาณนั้นล่องลอยไปเหมือนอยู่ในความฝัน แม้ร่างกายจะเจ็บปวดด้วยการถูกทำโทษ เมื่อยมทูตเอาน้ำคืนชีพสาดให้ ฟื้นตื่นขึ้นมา ก็ปราศจากบาดแผล ยังความเจ็บปวดทรมานและความตระหนกหวั่นกลัวในความทรงจำที่หวนระลึกคิดถึงการลงโทษอย่างทรมานเหี้ยมโหดนักเพื่อที่จะทำให้วิญญาณเดิมนั้นตื่นตัวขึ้นเท่านั้นดังนั้นคนตายจึงเรียกว่าฝันยาวคนตายซึ่งไปรับความทรมานในฝันยาวนั่นแหละและมีสิ่งเปรียบเทียบอีกอย่างคือเช่นในความฝันว่าเก็บทองคำได้ดีใจเป็นบ้าเมื่อตื่นขึ้นมาว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยจะเห็นว่าความฝันไม่ใช่ความจริงผู้หลงไหลโดนหลอกเข้าแล้วชาวโลกที่บำเพ็ญธรรมถ้าไม่เข้าใจรู้สึกตัวในเรื่องนี้ดื้อรั้นยึดถือแต่รูปนามก็จะเป็นความฝันครั้งหนึ่งเช่นกัน หยางเซิงกล่าวที่แท้เป็นเช่นนี้เองท่านอาจารย์ครับกระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้วขอลาท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลายพัสดีกล่าวให้นายทหารทั้งหลายตั้งแถวนมัสการส่งพระจี้กงกล่าวถึงสำนักเซี่ยเฮียงตึ้งแล้วหยางเซิงลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าร่างตามเดิม